Wow.
สวัสดีจ้า มาเด้อกินกุ้งถัง วันนี้ทำกุ้งถังใหญ่ๆเลย มากินเลยเนาะ เอาดิ เอาตัวไหนก่อน พี่ขอตัวนี้นะ
กินเลย
ขออนุญาตใช้มือนะ ตัดเลย เอาดิ หึ
ไม่แกะเปลือกเหรอ
แกะเนี่ย แกะอยู่ แต่กินนิดนึงเมื่อกี้นะ <laughs> ขี้เกียจแกะ อร่อยอยู่ ไม่แกะก็ได้ อร่อยนะ
อืม ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ เสียดายไม่มีผักชีไม่มีอะไรเนาะ
ไม่
<laughs>
ไม่ได้ซื้อ
อืม
ลืมข้าวโพดก็ไม่ซื้อ
ปลาหมึก มีแต่เอ็นเนี่ย
ใช้เป็นคางปลาหมึก
อืม
อร่อยเป็ดแบบ ไม่ใช่กุ้งถังซะหน่อยทะเลถัง
ทะเลถังเนาะ ขออนุญาตใช้มือนะ อืม เหมาะขนาด กินเห็ดดูสิเนาะ อร่อย พี่ขอ ปลาหมึกก่อน
กินเลยไม่ต้องขอหรอก
ปลาหมึกนี่ อร่อยมาก ไม่ใช่อะไรหรอก ขี้เกียจแกะกุ้ง <laughs> น้ำปู ตัวบางใหญ่เลย แกะเลย ก็ไข่แน่นเลยเนี่ย
ก็กินเลย จิ้มน้ำ
อือหือมันกุ้งเลยเนาะ นะ
เขาเรียกหัวแก้ว
อืม จิ้มน้ำก่อนนะ อร่อยไหม
อืม
ลุยเลย
อืม
อืม
ก็ลืมซ้อนเลยเลย
อืมเอาเลย
ต้องซด
สดน้ำเนี่ย
อืมกรุบ
สดน้ำอร่อยดี อร่อยไหม พี่กอเห็ดนะ
เลย
แซ่บมากเห็ดนะ
อืม
อืม เข้ากันมากเลยนะเนี่ย
อะไร
เห็ดกับไอ้น้ำ นะ
ก็อะไรอร่อย
อร่อยเนาะ
อืม เสียงกรุบกรุบ จัดปูก่อน
เอาเลยจัดเลย
เดี๋ยวเห็ดติด
ตัวใหญ่ๆนะ <laughs> แต่พี่ขอซดน้ำหน่อยนะ
อืม
น้ำข้นมากเลย อร่อยสุดๆ
ต้องดูด จุ๊บจุ๊บ อืม
ดูใช่ไหม อืม
หัวมันอะ
ใช่ แกะหัวออกตรงนี้
แล้วก็ดูด
อืม ไปทั้งหัว
อืม
ไป ขออนุญาตลุยเลยนะเพื่อนๆ มาเด้อกินน้ำกันเด้อ แซ่บมาก อันนี้ก็ดีไหมเห็นไหม อร่อยดี เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินเนี่ย อืม อร่อยมากน้ำมันเนาะ กินเลยกินเยอะเนี่ยน้องชอบกินปูดิ กินกับสดน้ำ กินคนมาก หัวกุ้งใหญ่ขนาด อืม อิ่มยัง
แล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเนี่ย
อีกตัวหนึ่ง
อือฮึ จะหมดแล้วเพื่อนๆ อร่อยมากวันนี้ <laughs> กุ้งตัวใหญ่ๆปูตัวใหญ่ๆเลย สดมาก แล้วขอสดน้ำก่อน
อิ่มยัง เรียบร้อย
ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย